มาทำการรู้จักกับบริษัท Loncin Loncin Motor Corporation Limited เป็นบริษัทที่ก่อตั้งขึ้นมาในปี 1983 ในครั้งแรกนั้นธุรกิจได้ทำการผลิตชิ้นส่วนรถจักรยานยนต์ชิ้นส่วนเครื่องจักรเครื่องยนต์อเนกประสงค์เครื่องยนต์ทางการเกษตรแต่แล้วจึงมองหาโอกาสธุรกิจใหม่ๆเพื่อทำการผลิตรถในกลุ่ม ATV UTV รวมไปถึงเครื่องจักรกลขนาดใหญ่ขึ้นและชิ้นส่วนของรถยนต์นั่นเองบริษัท Loncin เป็นบริษัทที่มีชื่อเสียงจากประเทศจีนได้ทำการก่อตั้งธุรกิจในปี 1993 ซึ่งเป็นการผลิตชิ้นส่วนของเครื่องจักรเครื่องยนต์โดยทั่วไปหลังจากนั้นได้มีการผลิตชิ้นส่วนต่างๆของเครื่องจักรเครื่องยนต์และทำการส่งออกไปยังประเทศต่างๆทั่วโลกในปี 1999 พัฒนาจนกระทั่งสามารถผลิตรถจักรยานยนต์ได้ทั้งคันรวมถึงชิ้นส่วนต่างๆของรถจักรยานยนต์และได้ทำการส่ง OEM ให้แก่บริษัทต่างๆเพื่อทำการประกอบตัวรถอีกด้วยในปี 2005 เป็นปีที่บริษัท Loncin เป็นซัพพลายเออร์ให้แก่บริษัท BMW Motorrad แห่งเยอรมันซึ่งการนี้ได้ทำการผลิตเครื่องยนต์ในตระกูล R13 และชิ้นส่วนต่างๆให้กับ BMW G Series นั่นเอง Loncin Recreational Vehicle เป็นบริษัทในเครือของ Loncin Motor Company Limited ซึ่งเริ่มสายงานการผลิตรถอเนกประสงค์ตั้งแต่ปี 2000 เป็นผู้ผลิตรายแรกสุดในด้านนี้ของประเทศจีนซึ่งเริ่มทำการผลิตรถที่มีขนาดตั้งแต่ 50 cc 70 cc 110 cc 150 cc 200 cc 250 cc รวมไปถึงรถขนาด 750 cc ที่มีขนาดใหญ่รถ ATV ในสายการผลิตนี้ได้ทำการส่งออกไปยัง 40 ประเทศที่มีชื่อเสียงโด่งดังทั่วโลกก็คือทวีปอเมริกาเหนืออเมริกาใต้ทวีปยุโรปแอฟริการวมไปถึงเอเชียอีกด้วยและในปี 2008 ไปจนถึงปี 2013 เป็นบริษัทแรกๆของประเทศจีนที่ได้ทำการพัฒนาเครื่องยนต์แบบชนิดนี้การพัฒนาอย่างก้าวกระโดดที่สำคัญนี้เองของบริษัท Loncin ก็ได้มีการร่วมมือพัฒนากับบริษัทชั้นนำจากต่างประเทศในระดับโลกก็คือบริษัท BMW จากเยอรมันและบริษัท MV Agusta จากประเทศอิตาลีในปี 2013 ได้ทำการผลิตเครื่องยนต์ในรหัส K8X รวมไปถึง BMW ในตระกูล F750 GS และ F850 GS ซึ่งเป็นรถสายทัวริงและเป็นที่นิยม ปี 2017 หลังจากนั้นได้ทำการร่วมพัฒนาร่วมมือทำการผลิตรถจักรยานยนต์ทางเรียบคือ C 400X และ C 400 GT Gran Turismo ซึ่งเป็นสายทางเรียบของ BMW Motorrad นั่นเอง จนกระทั่งถึงปี 2019 ได้ทำการร่วมมือพัฒนาแท็กทีมกับบริษัทที่มีชื่อเสียงจากประเทศอิตาลีคือ MV Agusta เมื่อทำการร่วมพัฒนาแล้วจึงทำการผลิตรถจักรยานยนต์ที่มีขนาด CC ไม่เกิน 350 cc หลังจาก Loncin เนี่ยกลายเป็นผู้นำในการผลิตรถ ATV ในประเทศจีนอย่างรวดเร็ว ด้วยความสามารถในระบบการพัฒนาวิจัยออกแบบที่ยอดเยี่ยมหรือ R&D นั่นเอง จึงทำให้ Loncin มอเตอร์ได้ทำการพัฒนาเครื่องยนต์แบบชนิดเกียร์อัตโนมัติ หรือที่เราเรียกกันว่า CVT ให้แก่รถที่มีขนาด 200 ซีซีไปจนกระทั่งถึง 700 ซีซี สำหรับรถ ATV จาก Loncin ที่ทางบริษัทเคไลออนได้นำเข้ามาจำหน่าย ก็จะมี Santa GA 200 ในสนนราคาที่ 99,000 บาท โดยมีพื้นฐานมาจาก Loncin GA 200 ที่มียอดการส่งออกและมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก และอีกรุ่นหนึ่งที่มาใหม่ล่าสุดเพิ่งจะ import มาอย่างสดๆร้อนๆคือ Loncin GA 300 อย่าลืมนะครับ เลือกรถ ATV เลือกเคไลออน สวัสดีครับ